สวัสดีท่านผู้ชมท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาสุ่มผลปีศาจกันนะครับ ซึ่ง เราก็จะมาดูว่าสูตรของผมเนี่ยจะใช้ได้ปะนะ สูตรนี้เนี่ย เห็นยูทูบเบอร์หลายคนใช้กันนะ การไปแบบยืนคล่อมใช่ไหม แป๊บนึงมันยืนคล่อมยังไงวะ แป๊บแป๊บแป๊บนะครับ เอาก็ แป๊บนึงนะ มันยืนคล่อมยังไงวะเฮ้ย แค่โอ้โหไม่ต้องยืนคล่อมละ แค่ไปกระโดดดึงๆตรงนี้ มาเลย สุ่มแล้วนะครับ โอ้โหทุกคน เราไม่ได้ยืนคล่อมไงก็เลยได้ล็อกเก็ตเลย โคตรไก่เลยทุกคน ผลไก่เกิน โอเคผลโคตรไก่เดี๋ยวเราเอาไปแจกคนอื่นนะ <laughs> ผลโคตรไก่ขอเทศผลหน่อยดิ มีคนนั่งอยู่ใช่ไหม ผลไก่เกิน ตรงนู้นว่างไหมอ่ะโอ้โหตรงนู้นก็ไม่ว่างฮะ ขอนั่งหน่อยเพื่อนขอนั่งหน่อย โซฟินิก ฟินิกเหรอเราน่าจะมีอยู่นะ อ้าวเฮ้ยโดนแย่ง โดนแย่งเฉย เฮ้ยนี่เอ้านั่งกับคนนี้เฉย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เฮ้ยแต่ว่าบิ๊กมัมเลยเหรอ ฮะ ไม่น่าได้อะทุกคน แบบถ้าคือได้แบบ ได้ก็บ้าแล้วทุกคน นี่ เขาจะเอาไหมเนี่ย <laughs> ไม่น่าเอาอะ ผลของเขามันแบบดูดีกว่า เฮ้ย8 ล้านเท่ากันเลยเหรอ มูลค่าเท่ากันเลยนะทุกคน เอาจริงอะ คุ้มไหมเนี่ย เฮ้ยผมว่าผมไม่เอาดีกว่านะ อะไรเงี้ย เพราะว่ามันดูแบบ ผลพระมันแบบมันดีอะ ใช่ เราได้ผลบิ๊กมายังไงเราก็ไม่กินนะ เพราะเรามีผลมดกี่ตื่นแล้วนะ เนี่ยผลมดกี่ตื่นแล้ว ไอดีนี้นะครับเป็นไอดีหลักของผมเองนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ขอเทศผลหน่อยพี่ โห โอ้มาอีกแล้วคนนี้ ฮะ แล้วก็ ฟินิก <laughs> ไปพอดอฟินิกไม่ได้ เอาจริงเหรอ เขาอยากได้ฟินเอ้ยเขาอยากได้พอเท่าขนาดนั้นเหรอ อาเทรดให้แล้วกันถือว่าให้แล้วกัน ใครนั่งต่อครับ อยากเทรดกับคนอื่นบ้างอะไม่อยากเทรดซ้ำซาก มา โอเคเพื่อน บิ๊กมัมครับ ผมว่าเขาไม่มีแล้วแน่เลย โอเคไม่เป็นไรเพื่อน ฟีนิกซ์เอ้ยฟีนิกซ์มาดิ เราก็มีฟีนิกซ์นะนาย แล้วนายไม่พิมพ์ตอนที่เราเข้าไป เอออะไรของนายเนี่ย ถ้านายไม่มานั่งนะโอ้โหเคกำลังจะนับเลย ฟีนิกซ์มา ก็นายมีฟีนิกซ์แล้ว